TOMS T O M S TOMS ธุรกิจที่สร้างแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงโลกด้วยรองเท้าหนึ่งคู่ TOMS เริ่มต้นมาจากการขายรองเท้า ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันหก โดยเบรกไมคอสกี้ได้รับแรงบันดาลใจจากการเห็นเด็กในประเทศอาร์เจนตินา ไม่มีรองเท้าใส่เป็นจำนวนมาก ได้เกิดเป็นไอเดียธุรกิจเพื่อสังคมนี้ขึ้นมา เพื่อการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนรองเท้าของเด็กๆ โดย TOMS ทำการศึกษาและเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้ง จึงทำให้เห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่แค่การไม่มีรองเท้าใส่เท่านั้น แต่รากฐานของปัญหาจริงๆ อยู่ที่ความยากจนเชิงโครงสร้าง จึงวางแนวคิดธุรกิจที่ไม่ใช่เพียงแค่การแจก แต่เป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงของระบบแทน ภายใต้ตัวแบบ One for One ทุกครั้งที่ลูกค้าซื้อรองเท้าหนึ่งคู่ TOMS จะบริจาครองเท้าอีกหนึ่งคู่ให้กับเด็กที่ขาดแคลน ที่ใช้พลังของผู้บริโภคและแบรนด์สร้างผลกระทบทางสังคม โดยไม่ทิ้งเป้าหมายทางธุรกิจ ดิฉันในฐานะนักศึกษาคณะบริหารศาสตร์ สาขาการจัดการธุรกิจ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และกำลังศึกษาอยู่ในรายวิชาผู้ประกอบการเพื่อสังคม ถ้าหากว่าการซื้อรองเท้าหนึ่งคู่ แล้วได้บริจาคอีกหนึ่งคู่ให้กับคนที่ขาดแคลน ทุกๆก้าวที่เดินจะต้องเป็นก้าวที่ภูมิใจอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ